สวัสดีเจ้า ยายดาวจะมาจอผักกาดสูตรเหนือ มีผักกาดดอกนิดนึงแล้วก็ผักกาดใบ จอใส่กระดูกหมูเจ้า มีส้มมะนาว ผักชีไทยต้นหอม เอาไว้โรยหน้าเนาะ สามเกลือเจ้า กระเทียมรากผักชี กะปิ ถ้าไผ่จะเอาเมล็ดผักป้อมใส่ก็ได้ แต่ป้าดาวใส่นี่เนาะ ใส่ผักสด ไปเจ้า ไปจอผักกาดสูตรเหนือ ใส่กระดูกหมูเจ้า เอากระดูกหมูลงต้มก่อนเจ้า ต้มกระดูกหมูมันเปื่อยก่อนเนาะ สามเกลือเจ้าใส่ไปเลย เอาสามเกลือต้มตัวเจ้า ต้มกระดูกหมูมันเปื่อยก่อนเจ้า เอาปลาล่าต้มตัวเจ้า เอาต้มตัวกระดูกหมูนี่เนาะ ปลาล่ามันจะได้สุก พอละเจ้าใส่เยอะมันจะเหม็นเนาะ เพราะว่ากะปิก็ใส่ น้ำหนัวโอโล่เจ้า ทีนี้พอกระดูกหมูเปื่อยแล้วก็ปรุงน้ำส้มเจ้า เพราะ ป้าดาวซื้อผักกาดแบบอ่อนมาเนาะ ก็ปรุงน้ำส้มกันเจ้า เกลือเจ้าเกลือ ขออนุญาตใจมือเจ้า เอาผักใส่เลย พอดีไปอันห้างเนาะ ไปซื้อผักกาดมา อยากกินจอผักกาดเจ้า ญี่ปุ่นส่วนมากก็จะนิยมกินผักกาดใบเนาะ จอผักกาดญี่ปุ่นนี่ต้องปรุงหน้ามันก่อนเจ้า เพราะผักกาดมันเป็นผักกาดอ่อนเนาะ เหมาะนะเจ้าซื้อมาจอกันดูเนาะ ซื้อกระดูกหมาหมูมาแพ็คหนึ่งโอ้เยอะเงี้ย เหมาะ ผักกาดจอนี่จ้ะเจ้าเวลาเขาจอข้างคืนน่ะล้ำขนาดเลย ต้องจอเปยๆอีกอะ นี่เราเจ้าเวลาเขาจอผักกาดเขาปรุงน้ำส้มอย่างก่อน อืม เวลาเขากัดผักกับเจ้าผักจะได้เหลือง เหมาะ จอผักกาดเนี่ยเจ้า บอกว่าใส่ปลาล่าเยอะเพราะว่าจอใส่หมู เพราะว่าเขาใส่กะปิตัวเจ้า จอผักกาดจะไปลืมกะปิเนอะ เอาต่ำตัวกระเทียมนั่นเจ้า อืมเหมาะเจ้า ซื้อมาทำมาจอกันดูเนาะ ใส่ผงชูรสเลย ผักป้อมเจ้า ผักชีไทย ต้นหอม ใส่ไปเยอะๆเจ้า มา กินกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้เจ้า จอผักกาดสูตรเหนือ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า มีพริกป่นตัวเนาะ ถ้าไผ่มันมีพริกป่นกับเอาอันพริกแห้งเอาไปผิงไผ่ท่านเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ